ครับ
โทรศัพท์ของน้อง
ครับพี่ครับวันนี้มาแจ้งความเรื่องอะไรกันครับพี่
คะ
วันนี้มาแจ้งความโดนหลอกเรื่องอะไรกันครับพี่
อ๋อซื้อต้นไม้แล้วมันคนส่งเขาส่งมาไม่ตรงกับสายพันธุ์นะคะ
อืม ครับ
อะไรคะ
พี่มาแจ้งความว่าพี่ซื้อซื้อไม้ไปในราคาเจ็ดพันห้า
อืม
แต่ว่าพี่ได้รับมามันไม่ใช่สายพันธุ์ที่พี่จะซื้อ
อืมอืม
พี่ต้องการเขาไปลงขายในคอมเมนต์ที่ตามหา
อืม
บุษราคัม
อืม
แต่ต้นที่ได้มาเลยก็คือว่ามันเป็นต้นรวยล้นฟ้าซึ่งเป็นไม้ราคาถูกอะค่ะ
อืมคือที่พี่ซื้อนี่คือพี่สั่งซื้อทางเน็ตเหรอคะ
ในกลุ่มค่ะในกลุ่มในกลุ่มซื้อขายบุษราคัม
ใน อ๋อแล้วพี่ก็สั่งซื้อไปแล้วทีนี้เขาก็เอาต้นไม้มาส่ง ค่ะ
เขาเขาเขาส่งไปรษณีย์ค่ะส่งแบบส่งพัสดุอะค่ะ
อ๋อ อ๋อส่งพัสดุมาที่บ้าน
ใช่ค่ะ
อ่าพอมาเปิดดูแล้ว
มาเปิดดูก็ตอนแรกก็มันอยู่ใน กระถางเล็กๆอะค่ะ
อืม
เราก็ยังไม่ค่อยกล้าแกะเพราะว่ากลัวเขาจะช้ำไงคะ
ค่ะ
ทีนี้เราก็ไปโพสต์ลงในกลุ่มก็มีคนแรกเลยก็มาเม้นว่า อันนี้มันรวยล้นฟ้าหรือเปล่า
อืม
เราก็เลยรีบลบโพสต์ไปเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะเป็นการหลอกลวงเขาเพราะมันเป็นกลุ่มของบุตรใช่ปะ
ค่ะ
เราก็เลยลบไปแล้วก็เลยโทรหาเขา
อืม
โทรหาเขาว่า อันนี้มันไม่ใช่บุษราคัมนะอันนี้มันเป็นรวยล้นฟ้า
อืม อืม
อ่าเขาก็ทำแบบทำเสียงตกใจว่าตายแล้วตายแล้วอะไรเงี้ยเขาเป็นคนใต้นะคะ
อืม
อ่าเขาบอกเขาโดนหลอกมาอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็ขอโทษแล้วก็เหมือนกับว่าเดี๋ยวผมจะโอนตังคืนให้พี่ ภายในวันนี้เลยพี่ไม่ต้องห่วงอะไรใช่ไหม
อืม
ทีนี้พอเวลาก็ผ่านไปเขาก็เงียบไป พี่ก็โทรตามเขาก็บอกว่าเดี๋ยวผมคืนให้พี่ขอเวลาสองวันเพราะว่าคนจะมาซื้ออีกต้นหนึ่งของเขาเขารออยู่
ค่ะ
พอถึงสองวันพี่ก็ทักไปเขาก็เริ่ม เริ่มที่จะไม่อ่านไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าตอบน้อยอะค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ไปไปมาๆเขาก็ พอพี่ทักไปทีนึงว่าพี่แบบพี่รอไม่ไหวแล้วพี่จะดำเนินการทางกฎหมาย
ค่ะ
ขอแล้วพี่บอกว่าเขาเขาบอกว่าเขาไม่ใช่
อืม
เขาเป็นคนที่ไม่ได้ขายเขาทำงานเขาไม่รู้จักต้นไม้คนที่ขายคืออีกคนนึงแล้วก็พี่ก็ถามว่าอ้าวแล้วบัตรประชาชนกับ บัญชีเนี่ยมันเป็นชื่อของน้อง
ครับ
อืม
แล้วทีนี้เขาบอกว่า อ๋อเขาขึ้นไปถ่ายบนห้องผม ซึ่งมันก็ไม่น่าเชื่อ
อืม
ทีนี้ก็พี่ก็บอกว่างั้นพี่ก็ต้องดำเนินการแจ้งความอะไรเงี้ย
อืม
เขาบอกว่าพี่แจ้งพี่ก็แจ้งไปเลย พี่จะทำอะไรก็ทำไปเลย บัญชีผม ถ้าผมเดือดร้อนพี่ก็ซวยเขาพูดอย่างเงี้ย
อืม
ยอดเงินเท่าไหร่ครับ
คะ
ราคาเท่าไหร่ครับพี่
เจ็ดพันห้าค่ะ
เจ็ดพันห้า
แต่ไม้ที่เขาส่งมามันน่าจะประมาณห้าสิบบาท
อืม
อืมมันเป็นต้นอะไรนะที่เขาส่งมาให้เรา
มันเป็นรวยล้นฟ้าซึ่งเป็นไม้ถูกๆอ่ะ
อ๋อต้นไม้คือชื่อรวยล้นฟ้าแต่ที่เราสั่งซื้อนี่คือสายพันธุ์อะไรคะ
ใช่ บุษราคัมค่ะซึ่งเป็นไม้ที่แพงไม้หรู
บุษราคัม
อื
อืม
ม
แล้วมันเป็นต้นใหญ่ไหมที่เขาส่งมาให้พี่ทางไปรษณีย์
ไม่มันเป็นไม้ต้นเล็กๆค่ะ ซึ่งบุษราคัมมันจะมีราคาแพงตั้งแต่ใบเดียวเลย
อืมอืมอืม
นี่คือนี่นี่อ่า
อันนี้คือที่เขาถ่ายให้ดูว่าแบบสวัสดีครับอะไรเงี้ย ก็คือต้นเนี้ยค่ะ
อ่า ครับ
อันนี้
ต้น
อ๋อ
คือตอนที่แชทคุยกันที่กำลังจะซื้อ
ต้น ต้นนี้ค่ะ
ต้นนิดเดียว
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ใบเดียวด้วย
ต้นเล็กมาก
ใช่ แล้วมันมีต้น มันมีต้นใหญ่อะหนู เนี่ยค่ะ
อืมนี่อ๋อนี่ใช่ไหมพี่
เนี่ยภาพใหญ่มาก
นี่อันนี้คือเขาคอให้ดู
อ๋อคือตัวนี้
พี่ก็ว่าลายมันสวยดี ก็คือว่าอ่า
อืม
ราคานี้ก็ไม่แพง
อืมอืม
อืม
ทีนี้พอมาถึงบ้านแล้วมันไม่ใช่ นี่สั่งซื้อวันที่ยี่สิบสี่
อืม อืม
ยี่สิบห้ามาถึงคือมันไม่ใช่
อืมแล้วไหนไอ้ที่พี่ได้รับแล้วอ่ะไหนภาพอันไหน
อืม
ที่เขาส่งมาให้เราเหรอ
อืมต้นนิดเดียว
ใช่ค่ะ
มันถูกกันไหมพี่มันถูกถูก
เนี่ยอันเนี้ยมาแกะออกจากกระถางอะค่ะ
อืมต้นไม่เกินห้าสิบบาท
อันนี้คือต้นอะไรครับไปไปมา
อันนี้คือรวยล้นฟ้าค่ะ
นี่คือประมาณห้าสิบบาท
ค่ะ
อันนี้คือผิดผิดผิดปะผิดกับที่เราสั่ง
ผิด
ใช่ค่ะ ของเราสั่งบุษราคัม
อ๋อ
ก็จะอยู่เรทประมาณหมื่นหมื่นห้าขึ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าต้อง
แล้ว
อืม
เป็นหมื่น
แต่ใบใช่ราคาต้องเป็นหมื่นอัพ
เราก็เห็นว่าลายสวยอะไรราคานี้ก็คือว่าอยากได้ไง
อืม คือโอนทีเดียวเลยไหม
โอนห้าร้อยก่อนค่ะ
สองครั้ง อ๋อโอนให้
แต่วันเดียวกัน
อ๋อ
มัดจำห้าร้อย
มาจำห้าร้อยแล้วก็โอนตามมาอีกทีคือเจ็ดพัน
ใช่ค่ะ
อืม
ในวันเดียวนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ได้โทรคุยกับ คุยคุยกับคนขายนี่ยังครับพี่
คุยแล้วค่ะ คุยคุยตลอดเลย แต่เขาก็บ่ายเบี่ยงตลอดเลย ผัดตลอดเลย แล้วก็เขาบอกว่าไม่ใช่เขาหลังๆเขาบอกไม่ใช่เขา เหมือนเขาหาข้อมูลที่จะปัดอะ
อืม
ที่พี่โอนในประมาณวันที่เท่าไหร่พี่ที่ซื้อ
รู้รู้สึกไงพี่รู้สึกว่า เหมือนโดน
เสียความรู้สึกมากเลย แล้วก็โมโหมากเลยที่เขามาข่มขู่ว่า ถ้าเขาเป็นเจ้าของบัญชี ถ้าเขาเดือดร้อนคือพี่ต้องซวย อ่าคือแบบ
อ๋อแถมเงินพี่พี่ก็เสียตังค์ไปอีก
ใช่เสียตังค์ไป
มาคูอีก
เขาเงียบตลอดเลย
อืม ไม่โทรกลับมาเลยไม่มาว่าชดใช้ว่าจะมาคืน
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ ใช่ เราต้องคอยติดต่อตลอดเลยมาหลังๆก็เริ่มแบบโทรโทรไม่รับแหละ
โอ้
ว่าเราว่าเราเราโลภเราไม่ดูให้ดีอะไรเงี้ยเหมือนว่าอ่ะโยนความผิดให้เรา
อืม พี่อยากจะฝากบอกถ้า คนมันคนได้ดูข่าว
ค่ะ
พูดเลยพี่
อืม อยากฝากบอกว่าก่อนจะเอฟให้ตรวจดูให้ดีแต่ก็อันนี้บัญชีเขาก็ไม่ใช่มิจฉาชีพนะคะ เรายังโดนเลย ก็คือว่าให้ตรวจดูหลักฐานการซื้อขายให้แบบว่าเออ เรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนว่าให้เขามีการซื้อขายที่น่าเชื่อถืออะค่ะ
อืม
อยากบอกว่าถ้าเกิดไม่ตั้งใจจริงก็ขอให้โอนคืนมาก็เรื่องจะได้จบๆอะค่ะก็ไม่อยากทำแบบนี้
อันนี้ได้แจ้งความไว้แล้วใช่ไหมครับพี่
ค่ะ
ที่โรงพักไหนครับนี้
โรงพักบางใหญ่ค่ะ
อืม ครับผม
จะได้เสร็จๆนะฮะ